ไปดูเห็ดดอกเล็กกันครับผม
ไปแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้ม้วยแล้ว
นี่เขยยวน แล้วก็นี่วันนี้วันที่26เนาะ26 พฤศจิกายนเนาะมันเป็นเห็ดลงชุดเลย นู่นผ่านเพลินโอ้เตรียมของอย่างดิบดีครับผม ไปเดี๋ยวไปดูข้างในครับผม นี่ครับถึงแล้วโอ้เหยียบเห็ดแล้วเพลินเหยียบเห็ดนี่
จุ๊บ ไอ้เชี่ย
นี่ครับ
ไอ้เพนยำเห็ดเนี่ย
นี่เป็นเห็ด
ขนาด
ดอกน้อยเหี่ยวๆ
เฮ้ยไม่เหี่ยวหรอกนะ ได้อยู่นะนี่โอ้แข็งเป๊ะ
เหี่ยว
ก็มันแข็งอยู่นะเฮ้ย
ชอบเห็ดตอนนี้มันแข็งดิ
เห็ดหน้าหนาว
อุ้ยอุ้ยอันนี้
ไหนหลบเด้อ นี่ครับ นี่ครับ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 โอ้เต็มไปหมดเลยดูดิ นี่นี่ เต็มไปหมดเลยครับนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่ครับถึงตรงนี้ หมดละถึงแค่ตรงนี้ครับผมนี่แต่น่าจะ โอ้เยอะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เห็ดนี่นะเห็ดดอกเล็กมันต้องขึ้นงี้ครับผม
แถม
นี่
พายเพลินมาที่เห็ด
นี่ นี่นี่นี่ นี่เห็ดดอกเล็กต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
ถึงไหนหนู
สนุกไข่
ถึงไหนเห็ดถึงนู่น
ถึงตรงนู้น
ตรงนู้นนี่ไงตรงนี้ก็มีจอย
ก็นั่นแหละถึงตรงนั้นแหละถึงไม่ถึงต้นกระถินตรงนั้นแหละ
เหลือจริงๆอยู่
นี่ครับ เต็มหมดเลย
กินได้
ยากดูดีๆโอ้โหเน่าไปก็มี
ดินมันเหี่ยว
เนี่ยดูดีๆมันมีตัดมันมีติดตัดติด
นี่ครับ
เก็บดินี่
บัตันขึ้นด้วยนะ
เนี่ยเหมือนข้าวตอกเลยอะ
นี่เต็มไปหมดเลย
เนี่ยง่ายดีๆว่ามันมีขึ้นบันไดอ่ะ
นี่ นี่ เต็มไปหมดเลยครับนี่นู่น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  โอ้โหเต็มพื้นไปหมดเลยครับ
น้อยให้ต้องไปเอาไปหรอก
เห็ดดอกเล็กมันต้องขึ้นอย่างนี้
เนี่ยดีแท้ๆต้มต่างดอกต่างดอกเนี่ยก็ต้อง เอาใส่ตะกร้าตุ๊กตะยาตุ๊กลูก
ตะกร้าแม่ล่ะ
นี่เป็นเด็กเก็บเห็ด
เดินมาเหยียบเห็ดเห็ดนี่
อันนี้มวย
จะโตเห็ด
มาใส่ตะกร้าเลย
นี่ โอ้
โนนอนนอน
นอนนอน
นอน
หนอนกินได้
นี่ครับ
เลือดดอก
เอา มันจะหดเหมือนเดิมอะ
นั่นนะขนาดนั้นเลย
ใช่ลูกอะ
เออ
อย่าค่ะ
โธ่
อย่าอย่า
ว่า
เก็บเห็ด
เอาไปเหี่ยว ต้มไม่ได้สองถุงไปตู้แล้วก็ไปกินถ้วยนึง
ในวันนะรุ่นเดียวกันนี่แหละ
ถอนกันหมดเลย
เด็กเก็บเห็ดเอ้ยเด็กเก็บเห็ดไว้ถ่ายเด็กเก็บเห็ดหน่อย
นี่
จะได้หมู่นี้แสดงว่าออกก่อนเขานี่
นี่ครับเห็ด
เด็กเก็บไข่
อันไหนเละๆก็ไม่ต้องเอาแล้วหรอก
เด็กเก็บไข่มาเป็นเด็กเก็บเห็ดแล้ว
ไม่ขึ้นละคนมันเหนียวอยู่ ต้องเอามีดตัดแฟตเลยนั่นน่ะ
ไม่ออกทุกร่องเลยเหรอ
มันมีเฉพาะประมาณแค่นี้แหละพี่ตุ๊กถึงน่าจะถึงร่องนี้แหละ
นอกนั้นมันจะเป็นดอกใหญ่ ดอกใหญ่เป็นไข่เอาไปแล้ว
เนี่ยอาจจะออกมาอีกก็ได้ นี่ถ้าฝนตกวันนี้ก็โอ้นี่มันเหี่ยวไปก็มีเนี่ย
ที่ไอ้นั่นมันออกไม่กี่ดอกเองจ่อย
เละไปหมดเลย
ย่าเหยียบ
ฮะ
สะตะเหลิมอ่ะ
เห็ดหรือเปล่า
ดอกเล็กอ่ะ
เหรอ
ไม่มีรอยออกเลยมีออกห่างๆไม่กี่ดอกเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
ทองออกมามันจะมาด้วย
ประตูล็อกเหรอ
ประตูใหญ่อ่ะ
ประตูใหญ่ไม่ได้ล็อก
ประตูใหญ่
มาใครอ่ะ
มากันนะอ่อง
โอ้โห
เต็มไปหมดเต็มพื้นหมดเลย
เต็มตะกร้านี่ก็ไม่น้อยแล้วนะ
ดูข้างล่างดอกเล็กดิ
ไม่ถ้าดอกมันตึงๆนะ
ข้างล่างบนเด็ดเก็บกระตอกดอกเล็กอ่ะ
มันที่คันใหญ่
มันเบียดกัน
ดีๆลูกเดินเบาๆ
ถ้ามันตึงๆแล้วนะ
เดินแรงมันก็นั่นมาสิลูก
แจ๋วเลย
มันเพลินบอกให้โยนมันไม่เป็นไร
เพราะละโคนต้นไม้ใหญ่ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ได้ข้าม
อ้าว
พอเขาเดินน้องนู้นแล้วข้ามมาเนี้ย
ร่องแรกไม่ได้ดูนะโคกที่บอกว่ามันขึ้นเยอะนะ
นี่ไงสะพานเนี่ย
มันขึ้นมาหลุมเดียวเอง
ดอกเล็กอะไรอ๋อตรงนู้นน่ะเหรอ
ดอกใหญ่อ่ะ อาจจะม้วยอยู่นั่นก็ได้
แต่ว่าเก็บ
เมื่อวานเดิน
เก็บตรงโล่งๆนี่
เน่า
เมื่อวานก็เดิน
เก็บตรง นี้
เน่าละมั่งนี่
แต่ไม่ได้ มาดอกเล็กไม่ออกก็เดินดู
เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
บ้านมันมีไหม
โอ้จะเต็มตะกร้าแล้วครับ ดังขลบป๊าป๊าหน่อย โอ้ย เต็มตะกร้า
เฮ้ยแต่มันฝนเยอะ
เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
โอ้ข้างล่างดิ
ล่างเต็ม
น้ำตาลมาเก็บตรงนี้ลูกโล่งๆนี่มา
ปูข้างล่างเต็ม
แล้วข้างหลังมันไม่เห็นจิ้มกันอ่ะ
ก็ไล่ไป
ย่า
ไปหน้าไปตี้เดี๋ยวมันก็หลง
ย่า ย่าครับ
อยู่ตรงนั้นนี่
ย่า ย่า ย่า
เหี่ยวหมดเลย
ดอกเด็กๆมันสองต้นเลย
ย่า
นี่ถ้าฝนตกมันจะ
ย่า
เละเลยพี่ตอนนี้
ไม่ตกตอนนี้มันเละถ้าตกก่อนหน้านี้มันจะขึ้นสวยกัน
ย่า ย่า
โอ้เต็มเลยวัดตะกร้าล้นแน่เลย เฮ้ยเพลินถอนเอานี่ไปทำไมเนี่ย
แล้วหมูนั่นนะหมูนั่นไม่เอาแล้วเน่าเหรอ นั่นนะข้างหลังนะ
ลากไปทำไมเด็ดลากทิ้ง
นี่เหรอ ปล่อยมันไปข้างหน้า
ตุ๊กมันถอนขึ้นหมดเลย คนอื่นเขาถอนไม่ขึ้นตุ๊กไม่ถอนขึ้น
ไปเดี๋ยวไล่เก็บเห็ดครับ นี่ครับ
เอ๋ละคังทอง
เต็มตะกร้าครับผมเหลือนุ่นอีกหลุมหนึ่งแล้วก็นุ่นอีกกองหนึ่ง แล้วก็นุ่นอีกหลุมหนึ่งครับนุ่น นี่คนเก็บมา8คนแล้วครับ <laughs> กองเดียว8คน นี่เป็นตะกร้าแล้ว
เอาไปเล่นไปเห็นดอก
นะครับปิดคลิปหน่อยครับผ่านเพลิน
วันนี้เราเดินทางมาไกล
นี่ทำไมต้องทำเสียงสอง
แล้วก็คุ้มค่าที่เราจะได้เห็ดใกล้ม้วยแล้ว แต่ก็พอได้อยู่นะ
นี่โอ้ยเป็นโหลเนี่ย
ทำเห็ดน้ำปลา
โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ